พวกคุณคิดว่านี่คืออะไรครับ ใช่ครับ นี่คือนก แล้วนี่ล่ะครับ ใช่ครับ นี่ก็นกเหมือนกัน แล้วคุณล่ะ ใช่ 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 คุณนั่นแหละ คุณก็นกเหมือนกัน พวกคุณรู้ไหมครับว่าคำบางคำที่พูดปุ๊บแล้วเข้าใจความหมายได้ในทันทีเนี่ย มันก็อาจจะมีความหมายอื่นๆ อยู่ด้วยเหมือนกัน เช่นคำที่ผมยกตัวอย่างมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ แล้วก็มีคำว่านักเลง คำว่านักเลงเนี่ยถ้าพูดปุ๊บคนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจในทันทีใช่ไหมครับว่าเป็นพวกชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น หรือพวกที่ชอบต่อยตีกันใช่ไหมครับ แต่คำนี้เนี่ยมันยังมีความหมายหนึ่งอยู่ ก็คือผู้ที่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้นๆ ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียง หรืออาจจะเป็นความหมายเดียวกันกับคำว่าจิตตนิธิบาตสี่หรือโอตาคุ ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความหมายว่าผู้ที่มีใจรักและฝักใฝ่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ และคนจำพวกนี้นะฮะชอบหาข้อมูลของสิ่งที่ตนสนใจมากเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคำที่ใช้คู่กับคำว่านักเลงนะครับ เช่นคำว่า นักเลงกีตาร์ นักเลงหนังสือ แต่ในทุกวันเนี่ยคงไม่ค่อยเห็นคำเหล่านี้ได้แหละ นอกจากคำว่านักเลงแล้วเนี่ยก็ยังมีคำว่าเลวด้วย ที่มีความหมายว่าทั่วไป แต่เราจะคุ้นเคยกับความหมายว่าต่ำทรามถูกไหมครับ แต่ความหมายแบบซอฟต์ๆ ก็มีนะ ความหมายว่าต่ำกว่ามาตรฐาน ซอฟต์ปะวะ และอีกคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินจากอาจารย์ของผมอีกแล้วนะครับ นั่นคือคำว่าตอแหล คำคำนี้เนี่ยถ้าจะให้เข้าใจตรงกันเป็นส่วนใหญ่ คงเข้าใจว่าคนคนนั้นเนี่ยพูดความเท็จถูกไหมครับ แต่จะมีอีกความหมายหนึ่งที่เราเอาคำคำนั้นเนี่ยไปพิมพ์ค้นหาในเว็บพจนานุกรมแล้วหาความหมายไม่เจอ วงเล็บ ณ ตอนนี้นะครับ ในอนาคตผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองพิมพ์คำว่าตอแหลในพจนานุกรมดูนะครับ ก็คงจะรู้เองแหละในความหมายที่สอง วันนี้ผมมาพูดเรื่องนี้เฉยๆ นะครับ ไม่ได้จะมาปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งแต่อย่างใด สำหรับคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกัน